คุณสายพิน ก็คุณต้า
มาทักทายคุณสายพินกับคุณต้า ตอนนี้กำลังนั่งรถไฟบรรยากาศดีเดี๋ยวขันกล้อง เนี่ยบรรยากาศดีตอนนี้อยู่บนสะพาน จะเห็นสูงหน่อย <laughs> คุณสายพินลง StreamYard แล้วล่ะคะ เห็นขึ้นไป อุตส่าห์อยู่ที่ StreamYard ก็ยังมาทักทายขอบคุณมากๆเลยค่ะ <laughs> ที่กลับมาสวัสดีอีกรอบหนึ่ง <laughs> ขึ้นเผื่อที่จะมาทักทายนะคะ <laughs> ขอบคุณมากๆเลยค่ะที่ขึ้นมาทักทาย คราวที่แล้วนี่ใส่เอ่อถอดกุญแจให้คุณสายพินไม่ทันถอดแล้ว เดี๋ยวจะลงเวลาลงให้ถอดเดี๋ยวไม่เป็นใส่กุญแจให้คุณต้าสักหน่อย ขอบคุณมากค่ะขอบคุณที่จอดไว้นะคะคุณสายพินขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณที่จอดค้างไว้ค่ะคุณสายพิน เป็นกำลังใจมากเลย วิวสวยมากเลยนะคุณต้าเนี่ย บรรยากาศมันดีอะค่ะ เมื่อคืนเนี่ยคุยกับนะคะคุณสายพินบอกว่าโอ้ยคุยกับคุณสายพินนานมากเลยแล้วก็ บอกว่าคุณสายพินจะพัก อืมเดี๋ยวน่าจะพักร้อน จะไปเที่ยวอเมริกานู่นน่ะโอ้โหไปไกลจัง อ๋อ โอ้คุณสายพินไปกับใครไปกับใครคะไปอเมริกากับใคร คุณป๊าป๊าหรือเปล่า โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาจากเที่ยวนี่ก่อนเดี๋ยวแม่พินจะคำนวณดูว่าไปอเมริกาโอ้มันคงจะแพงอ่ะคุณสายพิน คุณป๊าป๊าจ่ายให้ใช่ไหมคะ อุ้ยไปเที่ยวอเมริกาเนี่ยนะไปไกลจัง สายพิน ska till Amerika nästa nästa månad.
Okej.
เออ Så min svärfar sa att kan komma på besöka men hon säger att hon ska till Amerika. Det var väl?
Hæ?
Hon ska till Amerika.
Ja.
เออ โอ้ไปคนเดียวเลย
Ser du?
Ja, gå alene. Be meg og bli med hvis jeg vil. Hun skal reise alene.
Hvorfor det?
เอ๊ะ vet ikke. <laughs> บอกว่าคุณสายพินจะไปคนเดียวบอกทำไมไปคนเดียว <laughs> อืม อุ้ยเดี๋ยวต้องคำนวณดูว่าไปอเมริกาอยากไปด้วยจังเลยไม่เคยไป อุ้ยเดี๋ยวถามถามคุณลุงก่อนแกช่วยค่าตั๋วให้หรือเปล่า ถ้าช่วยค่าตั๋วนะ น่าไปนะอเมริกาไม่เคยไป